NT Mobile จะยุติการให้บริการแล้วนะครับอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้น เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับ ไปเลย และ NT Mobile คืออะไรนะครับ NT Mobile ก็คือค่าย TOT เดิม หรือว่า TOT เก่านั่นเองนะครับใครทันบ้าง ใครเคยใช้บ้างครับ <laughs> ยกมือหน่อย <laughs> ก็เป็นค่าย TOT นะครับที่เขารวมร่างกับ My by Cash นั่นเองนะครับ กลายเป็นค่ายใหม่ก็คือ NT กลายเป็น NT นั่นเองนะครับ แต่ว่าเขายังทำงานแยกกันอยู่ในปัจจุบันนะครับ My by Cash ก็จะทำเป็นแพ็กเกจเป็นโปรโมชั่นของเขา TOT ก็จะมีรูปแบบเป็นแพ็กเกจของเขาแยกกันอยู่นั่นเองนะครับเหมือนกับ True กับ DTAC เลย ซึ่ง DTAC ก็รวมร่างกันแล้วใช่ไหม True กับ DTAC รวมร่างกันแต่เขาก็ยังทำงานแยกกันอยู่ครับ แต่ว่าของ NT Mobile นี่นะครับเขาจะหมดสัญญาคลื่นความถี่ที่เป็น 2001 ครับกับ 2003 จะสิ้นสุดลงในวันที่ 3 สิงหาคมนะครับ 2568 ทางบริษัทโทรคมนาคมเนี่ย จึงได้ประกาศเตรียมยุติการให้บริการนั่นเองนะครับอ้าวแล้วคนที่ใช้เบอร์เดิมๆซิมเดิมของค่ายนี้ทำยังไงล่ะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะโอนถ่ายไปให้ My by Cash ครับหรือว่า My by NT นั่นเองนะครับ ชื่อใหม่ของ My by Cash ก็คือ My by NT นั่นเองนะครับ แต่ว่าโลโก้ก็ยังเป็นโลโก้เดิมๆอยู่นั่นเองนะครับเขาก็จะโอนย้ายไปครับ เราไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวถึงเวลานั้นนะครับเขาก็จะมี SMS แจ้งมานั่นเองนะครับจาก 2001 ก็จะกลายเป็น 700 นั่นเอง ก็จะไม่มีผลอะไรครับคุณผู้ชมก็จะไม่มีผลอะไรนะ ก็ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนซิมการ์ดใช้บริการได้ต่อเนื่องเลยนะครับ ทั้งระบบรายเดือน หรือว่าเติมเงินก็ใช้ปกติเลยครับไหนๆก็พูดถึงค่าย My by NT แล้วนะครับอ่ะเราลองมาดูแพ็กเกจของเขาหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจที่ย้ายค่ายนะครับมา My เนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจตามนี้เลยคุณผู้ชม ก็จะมี 10 เมกนะครับ ใช้ได้ 50 กิกแล้วก็หมดแล้วเนี่ยก็จะฟับ speed ลงเหลือ 1 เมกะบิตครับ ก็จะมีค่าโทรฟรีในเครือข่าย NT ด้วยกันครับ 200 นาทีครับคุณผู้ชม ราคา 259 บาทครับ อีกแบบหนึ่งก็เป็นความเร็ว 15 เมกครับ 50 กิกเหมือนกัน ฟับ 1 เมกครับ โทรฟรีในเครือข่าย NT ด้วยกันเนี่ย 300 นาทีครับ ตัวต่อมาครับ 399 ตัวนี้จะเป็นความเร็ว 20 เมกะบิตครับ ใช้ได้ 50 กิกครับ แต่ตัวนี้น่าสนใจนะ 399 ตัวนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าถ้าเราใช้หมดแล้วเนี่ย ก็จะฟับ speed อยู่ที่ 2 เมกะบิตคุณผู้ชม อยู่ที่ 2 เมกะบิตนะ แล้วก็โทรฟรีในเครือข่าย NT ด้วยกันนะครับ 500 นาทีครับ อันนี้เป็น โปรพิเศษสำหรับย้ายค่ายมา My นะครับ by NT ก็เป็นโปรพิเศษนะครับส่วนตัวผมก็เคยใช้อยู่นะครับเคยใช้อยู่แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะนานแล้วนะครับก็มีสัญญาณใช้ในกรุงเทพอะไรพวกนี้ครับดีนะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราไปนอกพื้นที่หรือว่านอกพื้นที่กรุงเทพอะไรเงี้ยบางทีเขาจะเป็นการโรมมิ่งกันอาจจะใช้เสา AIS บ้างใช้เสา True บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการโรมมิ่งกันครับฉะนั้นสัญญาณถ้าไปต่างจังหวัดก็อาจจะไม่ลื่นไหลอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ผมไม่รู้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้มานานมากๆแล้วครับสำหรับค่ายไมล์ก็มาเล่าสู่กันฟังใครใช้ค่ายไมล์ก็ ลองมาเล่าสู่กันฟังกันบ้างนะครับว่าสัญญาณของเขาในพื้นที่ที่เราอยู่ต่างจังหวัดก็ดีหรือว่าในกรุงเทพก็ดีสัญญาณเป็นยังไงเล่าสู่กันฟังกันบ้างนะครับผมจะได้รู้ด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็ มันจะมีแพ็กเกจอีกครับก็เป็นแบบ ซิมเติมเงินทั่วๆไปนะครับ15 เมก30 กิกครับราคา200 บาทตัวนี้ก็จะฟับ speed ให้อยู่ที่1เมกะบิตครับ ของ True เนี่ยจะฟับ speed อยู่ที่ 384K นะครับ 384K หรือว่าค่ายไหนๆเนี่ย DTAC หรือว่า AIS ก็จะฟับที่ 384K นะครับแต่ค่าย My by NT เนี่ยก็ มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึงก็คือตรงเรื่องฟับ speed นี่แหละครับฟับ1เมกครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับและที่สำคัญเลยคุณผู้ชมต่ออายุให้อัตโนมัติเนี่ย1ปีกันเลยทีเดียวนะครับ กดดอกจัน906ดอกจัน519สี่เหลี่ยมครับแล้วโทรออกตัวต่อมาก็จะเป็นความเร็ว15เมกครับเน็ตเยอะขึ้นมาอีกนิดนึง45กิกะไบต์ฟับ1เมกเหมือนกันครับ250 บาทครับตัวนี้ดอกจัน906ดอกจัน520สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับนี่ต่ออายุอัตโนมัติ1ปีกันเลยนะครับถ้าเป็นแบบถูกๆมันก็มีเหมือนกันครับ2เมก15กิกครับฟับ 384K ราคา100 บาทดอกจัน906ดอกจัน516สี่เหลี่ยมครับ4เมกก็จะเป็น20กิกครับฟับ 384K 150 บาทครับดอกจัน906ดอกจัน518สี่เหลี่ยมครับนี่อ่ะที่กล่าวมานี้ก็ต่ออายุ1ปีแล้วครับ แล้ว My by Cash มีที่เติมเงินหรือเปล่ามีนะครับก็เติมเงินผ่านแอปธนาคารทั่วๆไปเลยครับกสิกรไทยพาณิชย์นะครับกรุงศรีกรุงเทพนะครับออมสินอะไรเงี้ยก็เติมได้สบายๆครับมันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนต้องหยอดตู้ <laughs> ต้องไปหยอดตู้บุญเติมนะเดี๋ยวนี้ผ่านแอปเลยครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้คุณผู้ชมไปศึกษากันอีกทีก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว